เลาะหาดกัน บรรยากาศ บ่ายสาม บ่รู้ว่าอยู่หาดคนหลายบ่ถ้าคนหลายก็กลับเนาะ <laughs> เขามากินเหล้ากินเบียร์เจ้าของมายืนตีเบ็ดอยู่ติเอ้ยบ่คือแล้ว <laughs> ไม้ข้างวัด อันเป็นทุนนั้น เพิ่นบ่ให้จับในบริเวณนั้น มันเป็นของวัด แต่หันปลายังเยอะ แต่มันก็รู้สะอาดได้ มันบ่ออกมาจากนั้น อืม ตอดตึบรถเงี้ยนี่ บ่ติดหรอ ลองมาเบิ่ง ย้ายไม้นี้ ไม้นี้ไม้ประจำ มาบ่เคยผิดหวัง <laughs> มีแต่แฮว ตกใจเบิด ติดแล้วนั่นฮะ โอ้ย ปลาเลยวะ หืม หืม หืมโอ้โหเกี่ยวท้อง เกี่ยวข้างเนี่ย